เมืองนาชาสถานที่ที่วุ่นวายยังไม่ขาดตอน ในตอนกลางวันเสียงโต้เถียงของบรรดาพ่อค้า และเสียงทะเลาะของคนหาบจะดังไปทั่วทั้งตรอกซอกซอย และในตอนกลางคืน เสียงกระซิบของผู้สมคบคิดกับแผนการลับของเหล่าโจรจะดังก้องอยู่ในห้องอันมืดมิด แต่ก็ตามที่โบราณว่าไว้ว่ากำแพงมีหูประตูมีช่อง นักธุรกิจสาวที่มีถิ่นกำเนิดจากแดนทะเลทรายอันแสนไกล ผู้มากความสามารถในการล้วงข้อมูลใช้ประโยชน์จากความลับและข่าวลือนี้ สร้างเคหสถานแห่งความลับขึ้นมา ที่ที่ไม่ว่านักธุรกิจคนไหน ก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับเธอ เพราะข้อมูลคืออำนาจที่เธอมีเหนือใคร ผมแค่อยากเล่าและนี่คือ 10 เรื่องที่คุณอาจยังไม่รู้ของ Nefer
Lucky you. I have some time to kill.
1. ตามเรื่องราว Nefer เป็นตัวละครลำดับที่ 14 ของเกมที่มีถิ่นกำเนิดจากซูเมรุ ตัวละครล่าสุดที่มาจากซูเมรุก่อนหน้า Nefer คือเซทอสในเวอร์ชัน 4.7 ครับ 2. Nafer ในอักษรอียิปต์โบราณมีความหมายว่าสมบูรณ์แบบและสวยงาม อีกทั้งชื่อของเธออาจเป็นการอ้างอิงถึงเนเฟอร์ติติ ราชินีของฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่ 4 แห่งอียิปต์ที่ครองราชย์อียิปต์ในช่วงปี 1334 ถึงปี 1332 ก่อนคริสตกาล 3. Nafer ผู้ที่กล่าวถึงในภาพเปิดตัวของลอมา ภายใต้การดูแลของทูตจันทราขับขานผู้ใจดีนี้ มนุษย์ผู้บริสุทธิ์หรือสัตว์ทั้งปวงจะไม่ได้รับอันตรายใดๆ แต่ในเมื่อกฎที่ว่าผู้อ่อนแอย่อมตกเป็นเหยื่อของผู้ที่แข็งแกร่งกว่าใช้ไม่ได้ สัตว์ร้ายบางตัวที่เคยชินกับการกินเนื้อคงต้องทุกข์ทรมานแน่เลย และที่ผมว่ามันน่าสนใจดีคือตัวลอมาเอง ก็กลายไปเป็นผู้ที่กล่าวถึงในภาพเปิดตัวของ Nefer ด้วยเช่นกันครับ บางครั้งที่ฉันได้คุยกับงู พวกมันก็มักจะบอกฉันว่า แม้แต่งูที่เลือดเย็นที่สุด ก็มักจะหากิ่งก้านที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุดเพื่อยึดเกาะอาศัย โชคดีที่nodkrai มีต้นไม้มากพอที่จะให้งูทุกตัวหาที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองได้ 4. อาหารเมนูพิเศษของ Nefer คือ Secret Exchange เป็นอาหารชุบชีวิตตัวละครโดยได้รับจากการทำเมนูปานีปุรี ปานีปุรีคือเมนูอาหารว่างของอินเดียฮะเป็นแป้งทอดกลมทองกรอบ มีรูตรงกลางสำหรับใส่ไส้ เช่นพวกมันฝรั่งต้ม หัวหอม แล้วก็ถั่วลูกไก่ จากนั้นก็เติมน้ำรสเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานที่ปรุงรสด้วยเครื่องเทศลงไปเอง พูดแล้วก็หิวนะ ถ้าใช้สิ่งนี้แลกกับเรื่องเล่าสุดประหลาดที่คุณรู้ล่ะ เป็นไง ขณะที่เสียงของเธอดังขึ้น ก็ปรากฏถาดขนมก้อนกลมหอมเตะจมูกวางอยู่บนโต๊ะ ขณะที่กำลังจะตอบตกลงไปนั้น จู่ๆเธอก็เข้ามากุมมือที่กำลังถือช้อนส้อมเอาไว้ จริงสิ1 ชิ้น อย่างน้อยต้องแลกกับ1ประโยคนะ การจะได้กินอาหารฝีมือของ Nefer นี้ดูเหมือนจะไม่ง่ายขนาดนั้นสินะ 5 หนึ่งใน Idle Animation ของ Nefer เนี่ยจะเห็นว่าเธอโยนวัตถุที่เหมือนกับตัวหมากรุกเล่นนะ เจ้าหมากนี่มันเรียกว่าเซเน็ตครับ เกมกระดานโบราณของอียิปต์ที่เชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในเกมกระดานที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย การเล่นเกมนี้จำลองการเดินทางของดวงวิญญาณผ่านชีวิตหลังความตาย โดยผู้เล่นจะต้องนำหมากของตัวเองออกจากกระดานให้เร็วที่สุด นอกจากนี้ชื่อของเกมกระดานเซเนตนี้ก็ปรากฏในชื่อสกิลของเธอที่ชื่อว่า Senet Strategy Dance of the Thousand Nights ด้วยล่ะครับ 6. ถ้าเพื่อนได้เล่นเรื่องราวของ nodkrai จบบทที่ 10 ไปแล้วน่าจะได้เห็นการพูดถึงตัวละครจากมอนสเตอร์อีกตัวนั่นคือดีลุกนั่นเองครับ โดย Nefer ได้พูดถึงดีลุกไปในเสียงพากย์ของตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ว่าเขาเป็นสายข่าวในมอนสเตอร์ให้กับ Nefer มาสักพักแล้ว และเขาใช้codename ว่านกฮูก
Master Diluc Ragnvindr is a key informant of mine in Mondstadt. I generally refer to him by the code name Owl.
ที่น่าสนใจกว่าคือในโปรไฟล์ของดีลุกเนี่ยก็มีการพูดถึงตัวละครที่อาจจะหมายถึง Nefer ด้วยเช่นกันครับ ซึ่งมันไม่ใช่ของใหม่นะฮะ แต่ว่าเป็นในเรื่องของตัวละครของเขาตั้งแต่patch 1.0 เลย ในเรื่องตัวละครตอนที่ 4 ครับดีลุกได้รับความช่วยเหลือจากสายสืบของหน่วยข่าวกรองใต้ดินจากแดนเหนือ ซึ่งสายสืบคนนั้นได้อ้างว่าตนได้ทำการสังเกตเขามาสักพักแล้ว และยอมรับในวิธีจัดการของเขา ซึ่งสายสืบที่ว่านี้ก็น่าจะเป็น Nefer นั่นเองครับ 7. นอกจากในเรื่องของดีลุกแล้ว Nefer ยังถูกพูดถึงโดยตัวละครอื่นๆหลายคนอีกด้วยครับหนึ่งในนั้นที่น่าสนใจก็คือนักเดินทางและไพมอนด้วยครับ
The boss of the Curatorium of Secrets. Huh. Now there's a conundrum.
Yeah, Nefer does seem pretty mysterious.
That's true. But what Paimon really meant was, don't you think it's possible that the real boss is actually Ashu the cat?
Huh? What are you basing that theory on?
Well, 'cause it's like how the boss of Komore Tea House is Taromaru. And if so, <laughs> maybe Ashu has some treasure hidden behind the counter, too!
Ah, treasure. So that's what this is about.
หรือว่าจริงๆ แล้ว Ashu เป็นบอสตัวจริงกันแน่ ผมว่าไม่เกินจริงแต่อย่างใดครับ และก็ตามที่ไพมอนว่าถ้าเพื่อนๆจำได้ที่โรงน้ำชาเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปปล้น เอ้ย ไปเปิดกล่องสมบัติในโรงน้ำชาได้โมราติดไม้ติดมือกลับมาด้วย ซึ่งก็โยงไปยังข้อที่ 8 ครับ interact พิเศษของ Nefer ในเคหาสน์แห่งความลับ เมื่อเรามี Nefer อยู่ในทีมเราสามารถที่จะเลือกบทสนทนาพิเศษที่เป็นมุมมองของ Nefer ได้ด้วยนะครับ เช่น จดหมายคำขอที่เคหาสน์แห่งความลับได้รับมาฮะทำไมยังมีจดหมายฉบับล่ะ ยาวด้าลืมเก็บอีกแล้วเหรอ ขอร้องล่ะฉันอยากเลี้ยงแมวน้อยน่ารักแบบอาชูสักตัวจังเลย คุณ Nefer บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าคุณไปเจออาชูที่ไหน สถานที่ที่เจออาชูอย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายนะเธอคงไม่อยากไปหรอก อีก2 วันค่อยให้ยาวด้าส่งจดหมายพวกนี้ไปให้กิลด์นักผจญภัยแล้วกัน เรื่องตามหาแมวนะพวกเขาถนัดที่สุดแล้วหรอหรือจุดนี้ฮะที่เป็นกล่องเก็บเงินทุนของเคหาสน์แห่งความลับ รายได้ช่วงนี้ไม่เลวเลย ดูท่าคงจะเพิ่มอาหารให้กับ Ashu ได้แล้วล่ะ 9 นอกจากในเคหาสน์แห่งความลับ รอบตัวเมืองนาชาก็มี interact พิเศษด้วยเช่นกันครับ เช่น ทาโน่เจ้าหน้าที่สมาคมการค้าวอยนิช ซึ่งดูจากบทสนทนาแล้วเหมือนว่าพวกเขาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่บ่อยๆฮะ นอกจากนี้นะครับ เธอยังสามารถที่จะใช้ skill กับชาวเมืองนาชาบางคนเพื่อล้วงข้อมูลพวกเขาได้อีกด้วย คล้ายๆกับที่นาฮิดะสามารถอ่านใจชาวเมืองสุเมรุได้นั่นเองครับ และเมื่อมีข่าวกรองที่ได้มาจากการล้วงข้อมูลมากพอ ก็สามารถนำไปแลกเบาะแสกับแคทเธอรีน ซึ่งนำไปสู่ quest พิเศษได้ด้วยแหละครับ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้เล่าในมุมมองของสมาชิกของเคหาสน์แห่งความลับนั่นเองฮะ ตอนที่ Nafer เจรจากับราชาแห่งนกกุลานั้น ราชาแห่งนกกุลาถูกคุมขังอยู่ในหมู่บ้านอารุ และไม่สามารถสื่อสารได้อย่างอิสระ เขาจึงได้ส่งแมวน้อยทูตของตนมาแทน โดยราชาแห่งนกกุลานั้นจะอาศัยร่างของแมวน้อยตัวนี้เป็นสื่อกลางในการพบปะกับ Nafer เป็นเวลาสั้นๆ สิ่งน่าพูดถึงก็คือขณะที่ราชาแห่งนกกุลาประทับร่างของ Ashu อยู่นั้น ดูเหมือนว่าราชาแห่งนกกุลาเองจะมีความรู้สึกทางกายร่วมกับ Ashu ด้วยเช่นกัน แต่ก็น่าเสียดายที่กว่า Nafer จะรู้เรื่องนี้ ราชาแห่งนกกุลาเจ้าเล่ห์ก็ได้ออกจากร่างของ Ashu ไปแล้ว และกลับมาเป็นเพียงแมวน้อยธรรมดาตัวหนึ่งอีกครั้ง หากพูดถึงเหตุผลที่ว่าทำไม Nafer ถึงต้องพา Ashu ติดตัวไปด้วยตลอดนั้น ก็เพราะว่านอกจาก Ashu จะน่ารักมากๆแล้ว เจ้าของเคหาสน์แห่งความลับผู้นี้ยังคิดด้วยว่า บางทีราชาแห่งนกกุลาอาจจะใช้ร่างของ Ashu มาเจรจากับเธออีกครั้งก็ได้ และเมื่อเวลานั้นมาถึง เธอจะปล่อยให้โอกาสอันดีๆแบบนั้นหลุดรอดไปได้ยังไงกัน